เอาแนะนำตัว
ไม่เอาไม่แนะนำ
พูดเลยแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมไอซ์นรงศักดิ์
สวัสดีครับผมก๊อตสุพจน์
สวัสดีครับผมก้องอธิพงศ์
คำถามแรกนะครับ ใครเป็นกันเองมากที่สุดครับ คำถามที่สองใครโลกส่วนตัวสูงที่สุดครับ ใครติดเกมมากที่สุดครับ
นี่
ใครเวลานัดอะไรมาเร็วที่สุด ไม่มีนะ
หน้าตานี่
แล้วใครมาสายที่สุดครับ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ใครกินเก่งที่สุดครับ
โดนเลยเฮ้ยนี่
ใครขี้บ่นที่สุดครับ
เฮ้ย
ใครเคร่งขรึมที่สุดครับ ใครขี้โม้มากที่สุดครับ
นี่แล้ว
ใครอาบน้ำนานที่สุดครับ
อาบน้ำนาน
ไม่ได้อาบที่เดียวกัน
อ๋อโอเคโอเค ใครเท้าเหม็นที่สุดครับ
หาที่มาดมหน่อยดีกว่า ใครจะรู้
ไม่มี ใครติดแฟนมากที่สุดครับ
ไม่ยอมเลย
คำถามสุดท้ายแล้ว คำถามสุดท้ายแล้วครับ
ยังไง
ใครเจ้าชู้ที่สุดครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
ตัดอันนั้นเลย
พลิกหนีอาทิตย์พงศ์มาแล้วอาทิตย์พงศ์ยิงโอ้โหหายไปเลยยิงให้ ท่าข้ามขึ้นนำอีกครั้ง3-2
แล้วโทษไปติดพงศ์ครับ
รุณชัยจังหวะนี้ไปพลาดแล้วโดนลงโทษทันทีครับโอ้โห เป็นพงศ์วินอนันตศักดิ์โสธรนะครับตีเสมอกับ Hongyen Thakam ครับ1-1
โอ้โหหมดใจจะหุ่นก็โดนง่ายๆเลยนะครับ